โด่งดังขั้นสุดครับ มหัศจรรย์เอเชีย สมาคมจีนทึ่งทำไมไทยเราถึงพัฒนาแบบก้าวกระโดดขนาดนี้ ถึงกับเปิดความจริงโค้ชอิชิผู้กอบกู้ฟุตบอลไทย เล่นเอาเวียดนามถึงกับสะบั้นครับ ต้องตาร้อนบอกว่าอีก ห้า ปียังตามไทยยากกับอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งและก็การทวงเบอร์หนึ่งของอาเซียนนะตอนนี้เวียดนามอยู่ในจุดที่ตกต่ำขีดสุด ซึ่งในคลิปนี้ก็มีทั้งสื่อของจีนที่ออกมายกยอปอปั้นฟุตบอลไทยของเรานะครับ และก็มีสื่อของเวียดนามที่ออกมาบอกว่าโอ้โหไทยเราก้าวกระโดดขนาดนี้อีก ห้า ปีจะตามทันหรือเปล่า และเราก็จะปิดท้ายด้วยการวิเคราะห์ new gen ใหม่ของทีมชาติไทยครับ กับการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียน ที่เรามีเป้าหมายเดียวก็คือต้องคว้าแชมป์เท่านั้นซึ่งรายละเอียดทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นบ้างมาติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิม คลิปนี้ผมก็มีเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับฟุตบอลกันเช่นเคย แต่ว่าเป็นเรื่องราวของฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับ ที่ล่าสุดนั้นมีทั้งสื่อของเวียดนามสื่อจีนออกมายกยอปอปั้นไทยเราซะเหลือเกิน ว่าการพัฒนาของไทยเรานั้นก้าวกระโดดแบบขั้นสุดเลยทีเดียวในระดับเอเชียนะครับ โดยเรามาเริ่มกันที่สื่อของเวียดนามกันก่อนครับ ล่าสุดเนี่ยสื่อเวียดนามเองครับก็ออกมายอมรับแล้วว่าทีมชาติไทยของเรานั้นแข็งแกร่งที่สุดแล้วในอาเซียน เพราะว่าตอนนี้ทีมไทยกำลังสร้างความก้าวหน้าอย่างแข็งแกร่ง และสามารถเก็บชนะสองนัดล่าสุดทำให้กลับมาสู่ตำแหน่งสูงสุดในรอบ สิบหก ปีเลยทีเดียว ขณะเดียวกันครับทีมชาติเวียดนามเองก็ตกลงไปถึง สาม อันดับกับ ฟีฟ่า Ranking และก็อยู่อันดับต่ำที่สุดในรอบ เจ็ด ปีนะครับ เจ็ด ปีนี้โค้ชปาร์คฮังซอครับที่เคยคุมเขาอยู่เอาเวียดนามเนี่ยขึ้นมาถึงอันดับ เก้าสิบหก ของโลกได้ แต่พอโค้ชปาร์คออกไปเนี่ยเวียดนามก็ตกต่ำแบบขีดสุดเลยนะครับ โดยสื่อเวียดนามก็ยังบอกนะครับว่าที่เขาหล่นไปขนาดนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าทีมอาเซียนทีมอื่นเนี่ยทำผลงานได้ดีสุดๆนะครับ โดยเฉพาะไทยเราที่รับมากถึง แปดจุดหก คะแนนครับ ขยับเพิ่มขึ้นมาถึง สี่ อันดับขึ้นมาอยู่อันดับที่ เก้าสิบหก ของโลก โดยเวียดนามกับไทยเนี่ยอยู่ในเส้นทางที่ตรงกันข้ามครับ ฝ่ายหนึ่งกำลังก้าวหน้าอีกฝ่ายหนึ่งกำลังตกต่ำดังนั้นเมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเวลาที่ครองตำแหน่งสูงสุดเวียดนามจึงตกอันดับไปมากถึง ยี่สิบสี่ อันดับ นั่นก็สะท้อนให้เห็นถึงผลงานของทีมในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้โค้ชคิมซังซิกและก็ทีมของเขาชนะเพียงแค่หนึ่งเกมเท่านั้น และทีมในอาเซียนทีมอื่นอย่างมาเลเซียอินโดสิงคโปร์หรือว่ากัมพูชาต่างก็พบกับความพ่ายแพ้เนื่องจากผลงานที่ย่ำแย่ในเดือนตุลาคมแตกต่างจากทีมฟุตบอลไทยที่เขายังสามารถคงระดับความพีคและไต่ขึ้นไปถึงอันดับ เก้าสิบหก ของโลกได้ นี่แหละครับ อันนี้ก็เป็นสื่อของเวียดนามครับ ออกมาสู่ฮกทีมชาติไทยของเรา ว่าณตอนนี้เนี่ยเราก้าวหน้าอย่างแข็งแกร่งและเป็นการยากที่เวียดนามนั้นจะตามไทยเราทันคือในคะแนน FIFA Ranking เนี่ยโอ้โหเวียดนามตามหลังเราถึงเจ็ดสิบคะแนนนะครับทำอย่างไรถึงจะแซงเราได้ถ้าเกิดว่าพวกเขาเนี่ยไม่ชนะทีมที่อันดับ FIFA Ranking เหนือกว่าเวียดนามไม่มีทางที่จะแซงเราได้เลยผมให้เวลาเอาสามปีเอาห้าปีเลยมากที่สุดก็ยังแซงเราไม่ได้ถ้าเกิดผลงานไม่ดีนะครับคือแมตช์ที่เวียดนามเสียเนี่ยก็เป็นแมตช์ที่แพ้อินโดทั้งสองเกมนั่นแหละครับโดยเฉพาะในเกมเอเชียนคัพเนี่ยเวียดนามไปแพ้อินโดครับก็เลยทำให้พวกเขาคะแนนติดลบเยอะมากกับ FIFA Ranking นะครับอีกห้าปีผมก็คิดว่ายังตามไทยเราไม่ทันนะนี่ขนาดไทยเรายังต้องใช้เวลาถึงเจ็ดปีถึงจะแซงเวียดนามได้และทีมชาติไทยของเราก็ยังครองเบอร์หนึ่งอาเซียนไปยาวๆเลยครับแบบนี้นี่ก็เป็นมุมมองของทางฝากฝั่งเวียดนามซึ่งก็ยังมีใหญ่กว่านั้นอีกครับก็คือจีนแผ่นดินใหญ่โอ้โหตอนนี้เขาก็ออกมายอมรับแล้วนะครับว่าฟุตบอลของไทยนั้นพัฒนาแบบก้าวกระโดดเหลือเกินถึงขั้นออกมาพาดหัวตัวใหญ่เลยครับเขาบอกว่าฟุตบอลจีนเนี่ยตกต่ำสู่ระดับที่ไม่อาจจะจินตนาการได้เลยกับยุคนี้ซึ่งก็ยังเบี่ยงเบนมาพูดถึงไทยด้วยครับว่ายังตกต่ำกว่าทีมชาติไทยของเราด้วยโดยสื่อจีนสื่อนี้ครับเขาก็ได้ออกมาบอกว่าถ้าเกิดนักฟุตบอลของจีนเนี่ยมีมุมมองในการชมมุมสูงดูได้ทั้งสนามฟุตบอลของการแข่งขันนั้นก็จะสามารถยกระดับของทีมได้แต่ว่าตอนนี้พวกเขาก้มหน้าลงไปตลอดเลยไม่เงยหน้าขึ้นเพื่อที่จะดูสถานการณ์ตอนนี้และดังนั้นแนะนำให้ผู้เล่นจีนเนี่ยเรียนรู้และก็พัฒนาทักษะเล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะเสริมสร้างคุณภาพที่แข็งแกร่งได้ฟุตบอลจีนตอนนี้มึนเมามากแต่ว่าเรื่องที่น่าตกใจที่สุดก็คือฟุตบอลจีนแพ้ให้กับไทยไปแล้วในตอนนี้โดยเฉพาะความแตกต่างในเรื่องของความก้าวหน้าระดับของฟุตบอลไทยนั้นก้าวขึ้นทัดเทียมทีมชาติจีนอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะคะแนนฟีฟ่าที่ทีมไทยตามหลังจีนไปแค่ยี่สิบหกคะแนนเท่านั้นแม่สื่อจีนเองก็เหมือนจะยังกังวลนะที่ไทยเรานั้นสามารถไล่จี้มาแบบนี้อันดับของจีนครับตอนนี้อยู่อันดับที่เก้าสิบสองของโลกส่วนไทยเราอยู่อันดับที่เก้าสิบหกของโลกครับคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งเราตามหลังจีนอยู่ยี่สิบหกคะแนนนะครับจีนมี หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด คะแนนส่วนเรามี หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเอ็ด คะแนนครับอันดับเก้าสิบสามก็เป็นซีเรียที่ยังห่างเราสิบกว่าคะแนนเพียงแค่นั้นที่แน่ๆผมคิดว่าเรายังมีโอกาสแซงจีนได้แน่นอนเพราะจีนเองครับต้องลงแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบสุดท้ายโซนเอเชียคือต้องเจอกับเสือสิงห์กระทิงแรดทั้งนั้นเลยซึ่งในมุมมองของจีนครับเขาก็ยังมองไทยดูดีนะบอกว่าไทยเรานั้นก้าวกระโดดแบบน่าใจหายจริงๆนะครับก้าวขึ้นทัดเทียมพวกเขาอย่างรวดเร็วจากที่จีนช่วงพีคๆเนี่ยอยู่อันดับที่ห้าสิบของโลกได้เลยแต่ว่าตอนนี้เหมือนเป็นขาลงของเขาเหมือนกันครับไต่ระดับลงมาเรื่อยๆส่วนไทยเราก็เหมือนเป็นขาขึ้นครับเป็นเทรนขาขึ้นเทรนใหม่เลยที่กำลังไต่ระดับสูงขึ้นไปและโอกาสขึ้นสู่ top เก้าสิบของโลกได้จริงๆเนี่ยผมคิดว่ายังมีโอกาสอยู่เยอะมากๆนะครับเพราะอันดับที่แปดสิบของเอเชียตอนนี้เป็นโอมานครับมี หนึ่งพัน พันสามร้อยห้า คะแนน ถ้าเกิดเราฟอร์มดีเราแบบไม่สะดุดนะในการของเครื่อง FIFA Day เออในการเล่นทัวร์นาเมนต์แมตช์ใหญ่ๆของเอเชียเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะมีโอกาสขึ้นไป แปดสิบ ของโลกได้เลย โดยอย่าลืมนะครับว่าโค้ชอิชินั้นถือว่าเป็นผู้นำของไทยเราอย่างแท้จริงเหมือนกัน เพราะว่านำทีมชาติไทยของเราก้าวขึ้นมาสู่เลขสองหลักได้สำเร็จกับ FIFA Ranking แต่ว่าก็ยังมีบททดสอบที่แท้จริงยังรออยู่สำหรับโค้ชอิชินะครับ ซึ่งบททดสอบนั้นก็คือการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนที่เราจะเจอกับอินโดเวียดนามมาเลเซีย ถ้าเกิดย้อนหลังไปปีสองปีเนี่ยผมก็ยังคิดว่าเราจะยังสามารถป้องกันแชมป์ไว้ได้ แต่ว่าปีนี้ปีล่าสุดผมก็วนอยู่ทีมเดียวก็คืออินโดนีเซียครับ ถ้าเกิดพวกเขาใช้ลูกครึ่งมาเล่นชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยมันจะเป็นงานยากมากๆสำหรับไทยเราครับ โดยไทยเราก็ใช้เจนใหม่ด้วย แต่ว่าผมเองก็ยังเชื่อมั่นกับฝีมือของโค้ชอิชินะครับ เพราะว่าการที่ทีมชาติไทยของเราก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนได้เนี่ยกับอันดับสิบห้าของเอเชียต้องยกความดีความชอบให้กับโค้ชอิชิเลยเป็นส่วนใหญ่ที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมใน สิบสอง เกมที่ผ่านมาที่เข้ามาคุมทีมชาติไทยแบบเต็มตัวนะครับ โดยเกมแรกก็เปิดหัวด้วยการแพ้ญี่ปุ่นไป ห้าศูนย์ แต่ว่าการแพ้ครั้งนี้เราได้ลองเกมรับและก็ได้ไปต่อยอดในเอเชียนคัพซึ่งมันก็ทำให้เราเนี่ยสร้างประวัติศาสตร์ไม่เสียประตูแรกเลยในรอบแบ่งกลุ่ม และก็ยังผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้ด้วยครับ ก่อนที่จะไปแพ้กับอุซเบกิสถาน สองหนึ่ง แบบน่าเสียดายเพราะว่ารูปเกมเราไม่ได้เป็นรองมากเท่าไหร่ แต่ว่าในเกมนั้นเนี่ยก็มีเสียงชื่นชมโค้ชอิชิเป็นอย่างมากเลยนะครับ หลังจากที่เข้ามาคุมทีมได้ไม่นาน แต่ว่าทำงานได้อย่างน่าประทับใจ แล้วจากนั้นเนี่ยผลงานชิ้นโบแดงของโค้ชอิชิครับ ก็เป็นการบุกไปเสมอกับเกาหลีใต้ได้ถึงบ้านของเขา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ก่อนที่ในเกม FIFA Day ล่าสุดในเดือนตุลาคมครับ ที่เราสามารถคว้าแชมป์คิงคัพได้ไปครองจากการที่ชนะฟิลิปปินส์ สามหนึ่ง แล้วก็ชนะซีเรียมาได้ สองหนึ่ง คว้าแชมป์คิงคัพในรอบ เจ็ด ปี ซึ่งผลงานโดยรวมของโค้ชอิชิครับตลอด สิบสอง นัดที่ผ่านมาเนี่ยชนะ ห้า นัดเสมอ สี่ แพ้ไป สาม เกม โดย สาม เกมที่แพ้ก็เป็นการแพ้กับทีมอันดับโลกสูงกว่าครับ ทั้งญี่ปุ่นอันดับ สิบเจ็ด ของโลก เกาหลีใต้อันดับ ยี่สิบห้า ของโลก และก็อุซเบกิสถานอันดับ หกสิบแปด ของโลก นั่นเท่ากับว่าทีมชาติไทยเราในยุคของโค้ชอิชิเนี่ยยังไม่แพ้กับทีมอันดับโลกต่ำกว่าเลย อันดับต่ำกว่า เจ็ดสิบ ของโลกเรายังไม่เคยแพ้ใครเลยครับ ซึ่งถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่ก่อนโค้ชอิชิต้องกลับมาคุมทีมเนี่ย โอ้โห ตอนนั้นทีมชาติไทยเราก็อยู่อันดับ หนึ่งร้อยสิบสาม ของโลกนะครับ ตอนนั้นอันดับไม่ไปไหนเลย สิบสอง สิบสาม สิบสี่ อยู่ตรงนี้เลยครับ ไม่ไปไหนจนโค้ชอิชิเข้ามาเนี่ย เราก็สามารถก้าวกระโดดได้แบบที่เห็นเลยครับ พาเราเก็บคะแนน FIFA Ranking มา ห้าสิบห้า คะแนนกับเพียงแค่ สิบสอง เกมเท่านั้น ขยับเพิ่มขึ้นมา สิบเจ็ด อันดับ โอ้โห มันเป็นเรื่องราวที่น่าเหลือเชื่อนะ สำหรับโค้ชญี่ปุ่นคนนี้ มีหัวใจรักในความเป็นไทยครับ แล้วก็ หมายมั่นปั้นมือจะปั้นฟุตบอลไทยเราไปสู่ระดับแนวหน้าของเอเชียให้ได้ แต่ว่าที่สำคัญไปกว่านั้นครับ สิบสอง เกมที่ผ่านมาเราก็ได้พิสูจน์ไปแล้วว่าเราเจอกับทีมยักษ์ใหญ่ของเอเชียได้ ซึ่งอีกทัวร์นาเมนต์หนึ่งที่มันสำคัญไม่แพ้กัน และก็เป็นทัวร์นาเมนต์แห่งศักดิ์ศรีจริงๆ ก็คือการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียน นี่ถือว่าเป็นบททดสอบที่จริงจังสุดๆนะครับ เพราะว่าเป้าหมายเดียวของไทยเราก็คือต้องเป็นแชมป์เท่านั้น โดยก็อย่างที่ผมบอกไปครับ ถ้าเกิดเป็นทีมชาติไทยของเรารอบที่แล้วในอาเซียนคัพเนี่ยผมไม่น่าห่วงเราป้องกันแชมป์ได้อยู่แล้ว แต่ว่าชุดนี้ชุดล่าสุดครับมันมีปัจจัยหลายอย่างมากที่เราอาจจะไม่ได้ผู้เล่นแบบ full team หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะในการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยมันไม่ตรงกับ FIFA Day ครับ และก็สโมสรระดับท็อปของไทยเราเนี่ยอย่างบุรีรัมย์เอยแบงคอกการท่าเรือหรือว่าเมืองทอง มีโปรแกรมในทั่วเอเชียหมดเลยครับรวมถึงโปรแกรมนัดตกค้างต่างๆอาจจะทำให้พวกเขาไม่สามารถปล่อยตัวนักเตะมาให้กับทีมชาติได้ เออ นี่ก็เข้าใจนะครับว่าในสโมสรเนี่ยเขาก็ต้องแข่งขันกันสูงอยู่ทั้งในทั่วเอเชียอย่างบุรีรัมย์ตอนนี้ก็อยู่อันดับ top สามของเอเชียนะครับในการแข่งขัน เอ เอฟ ซี Champions League ก็ต้องมีนักเตะที่ full team ของเขาเหมือนกัน ซึ่งนั่นก็ทำให้ชุดคิงคัพครั้งล่าสุดของเราเนี่ยโค้ชอิชิก็เลือก new gen gen ใหม่เลยครับไม่มีทั้งธีราทรไม่มีทั้งธีรศิลป์และก็ไม่มีทั้งสารัชอยู่เย็นมีเป็นแค่ตัวเก่าของไทยเราอย่างชนาธิป สรงกระสินธ์ที่เพิ่งมีชื่อติดมาเหมือนกันนะครับซึ่งในชิงแชมป์อาเซียนครั้งนี้เราอาจจะต้องพึ่งนักเตะอย่างเอกนิษฐ์ปัญญาพติกกุสตาฟสันเจริญศักดิ์วงกรหรือว่าโจนาธานเข็มดีในการเป็นตัวหลักแทนก็ได้ และผู้เล่นอีกคนหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับก็คือตัวแทนธีราทรแน่นอนแหละทีมชาติไทยของเราตอนนี้ก็ยังมีศศลักษณ์ไหประโคนอยู่ แต่ว่าเรื่องมาตรฐานก็ยังถือว่าห่างชั้นกับธีราทรนะธีราทรเขาเล่นเกมบิวอัพได้เขาไปเล่นตรงกลาง middle ได้และคอยเปลี่ยนจังหวะเกมของทีมชาติไทยเราอยู่ตลอดแต่ไม่ใช่ว่าศศลักษณ์เล่นไม่ดีนะครับศศลักษณ์เล่นดีเหมือนกันแต่มันคนละสไตล์กับธีราทรโดยคนที่สไตล์เดียวกันและก็คนที่มีความสามารถทัดเทียมกับธีราทรนั้นน่าจะมีเพียงคนเดียวในไทยลีกนั่นก็คือเควินดีรมรัมนะครับอันนี้เนี่ยเป็นจากปากของชนาธิป สรงกระสินธ์เองเลยเพราะว่าชนาธิปเนี่ยถึงกับบอกว่าธีราทรครับเป็นคนที่เปิดบอลได้แม่นที่สุดในไทยแล้วและก็มีแบ็กซ้ายของไทยไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถเล่นแบบธีราทรได้วิ่งมาเปิดแบบมีเวลาไม่ถึงหนึ่งวิก็เปิดบอลได้เลยนะครับซึ่งชนาธิปเองก็บอกว่าคนคนนี้เนี่ยคือใครนั่นก็คือเควินดีโรมรัมที่ทำได้เหมือนกับธีราทรครับเปิดบอลแม่นนะเควินเองก็เป็นตัวหลักตัวเด่นของการท่าเรืออยู่แล้วครับจังหวะเปิดบอลเองและก็บิวอัพเกมได้ด้วยแต่ว่าเกมแดนกลางเนี่ยเควินอาจจะไม่ถนัดเท่าไหร่ครับแต่ในตำแหน่งแบ็กซ้ายเขาก็เป็นเบอร์ต้นเบอร์ท็อปของไทยลีกเลยก็ว่าได้แต่ว่าจุดหนึ่งที่เป็นปัญหาอยู่ตอนนี้คือเขาคือถอนบ่อยมากครับเรียกติดทีมชาติทีไร ถอนทุกทีครับเควินดีรมรัมไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะเหมือนจะมีข่าวลือแว่วมาว่าไม่อยากไปแข่งขันที่ต่างประเทศครับอยากเล่นเฉพาะที่ไทยเท่านั้นเลือกได้ด้วยนะครับสำหรับนักกีฬาทีมชาติไทยของเราก็ต้องรอดูกันต่อครับว่าโค้ชอิชินั้นจะเรียกเควินดีรมรัมหรือเปล่าถ้าเกิดเรียกเนี่ยผมก็ยังคิดว่าไม่มานะเพราะการท่าเรือเองก็ยังต้องมีถ้วยเอเชียที่ยังได้ลุ้นอยู่ส่วนสายการแข่งขันของเราครับก็ไม่เจองานยากเท่าไหร่เพราะว่าเจอมาเลเซียสิงคโปร์กัมพูชาและก็ติมอร์เลสเตถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดครับน่าจะผ่านเข้ารอบสี่ทีมได้แบบไม่ยากเท่าไหร่แต่สิ่งที่ต้องลุ้นนั่นก็คือการคว้าแชมป์เนี่ยแหละครับเดี๋ยวยังไงเราก็มาติดตามกันต่อครับกับการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนที่ปีนี้เนี่ยดุเดือดเผ็ดร้อนเหลือเกินแต่ละทีมก็อยากที่จะคว้าแชมป์โดยเฉพาะอินโดนีเซียครับเข้าหมายมั่นปั้นมืออยากเป็นแชมป์สมัยแรกให้ได้และก็อาจจะส่งผู้เล่นที่โอนสัญชาติมาแข่งด้วยงานนี้เป็นกระดูกชิ้นโตของทีมชาติไทยเราจริงๆนะครับอยู่ที่ว่าโค้ชอิชิจะแก้เกมยังไงอยากเห็นเหมือนกันก็รอชมรอตามกันได้เลยนะครับและในส่วนของคลิปนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับผมด้วยครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย